สิบห้าเหรียญ น้องเห็นมันงามจ้ะน้องก็เลยแบบว่า สิเอามาเฮ็ดเป็นอ่า เฮ็ดกับข้าวไว้ กลัวบ่มีห้องครัวจ้ะน้องจะปาดครึ่งหนึ่งเนาะ เสร็จจ้ะ หลังจากนั้นน้องก็สิใส่เกลือ หลังจากนั้นน้องก็จะใส่ หลังจากนั้นน้องใส่น้ำจ้ะ ให้มันประมาณนี้จ้ะ เนาะ หลังจากนั้นน้องก็จะใส่ก็เอาอันนี้ทับ หลังจากนั้นเอาอันนี้ปิด ประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ ได้แล้ว หลังจากนั้นน้องต้องเทน้ำออกจ้ะ เทน้ำออกเลย นิ่มแล้วจ้ะ น้องสิบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้จ้ะกับข้าวต้อง เอาใส่ในตู้เย็นก่อน
สุกใช่ไหม
สองวันใช่ค่ะ สองวันปิดปิดไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นหาอะไร ทับไว้จ้ะ ทับให้มันแบน หลังจากนั้นน้องจะเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้จ้ะ ตั้ง ให้มันเย็นหลังจากนั้นน้องจะไปใส่ในตู้เย็น หนึ่งวันผ่านไปแล้วจ้ะ เป็น ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ มันประมาณนี้จ้ะ เอาใส่ในตู้เย็นไว้หนึ่งหนึ่งคืนหรือสองคืนก็ได้จ้ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ น้องมักหอม น้องมักอ่าใส่กระเทียม แล้วก็มักใส่ ขิงจ้ะ พอแล้ว หลังจากนั้นไปดู เกือบได้แล้วจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ น้องบ่อยากทอดจ้ะ คันทอดก็ได้แต่ว่าน้องคิดว่าแบบนี้ง่ายกว่าจ้ะ นี่แหละ ประมาณนี้เดี๋ยวน้องจะเอาเข้าอีกนิดหน่อยจ้ะ ให้มันเหลืองๆกรอบๆนิดนึง เมนูของเราวันนี้ ผักคะน้าจ้ะ ใส่ chicken stock นิดนึงจ้ะ ใส่น้ำมันหอยซื่อๆจ้ะ ใส่อีกนิดนึงจ้ะ ผัดผักจะได้อร่อยอร่อย อากาศก็ไม่ดีวันนี้จ้ะ มึงอากาศ อันนี้อาหารเย็นจ้า เสร็จแล้ว หลังจากนั้นน้องก็จะ อันนี้เกือบเสร็จแล้วจ้ะนี่ อันนี้เกือบเสร็จแล้ว อันนี้พอจะเสร็จแล้วพอหลังจากนั้น อาหารเย็น ประมาณนี้ค่ะ น้องจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วย เสร็จแล้ว ประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็จะ วางไปแบบนี้จ้ะ ใส่พริกไทย อ่าได้แล้วจ้ะ ลองหาอะไร จ้ะ จะเป็นกรอบๆประมาณนี้จ้ะ นี่ พอดีจ้ะ เข้าไป ไปแล้วจ้ะ นี่ล่ะ เอามาเบิ่งอันนี้ทีนี้ หลังจากนั้นน้องก็จะ โอเคมา มาเบิ่ง เสร็จแล้วหลังจากนั้นน้องก็จะเอาออกจ้ะ อร่อยเด้อนี่เด้อนี่ จ้ะหมูสามชั้น กรอบอร่อย ถ้าผู้ใดว่าอยากทอดเฮ็ดแบบนี้จ้ะน้องว่ามันง่ายเพราะว่าบางครั้งยามเราทอดมันกระเด็นมันกระเด็นไปทุกที่ทุกทางหลังจากนั้นเราต้องมาเอาอ่ะต้องล้างกระทะต้องล้างจังซี้นะ น้องก็เลยคิดว่าเออเฮ็ดแบบนี้เอาดีกว่าจ้ะ เสร็จแล้ว นี่จ้ะ น่ากินบ่ เสร็จแล้วอาหารเย็นหลังจากนั้นเดวิดเฮ็ดอีหยังแน่วันพุธสร้างเพิ่นกสิมา เอาอ่ะพังหม่องนี้ออกเดวิดเอามูลี่ออกจ้าหม่องนี้ มูลี่ออกหลังจากนั้นเราก็จะดึงไฟออกหนึ่งสองสามหลังจากนั้นน้องก็จะแพ็คของหลังจากนั้นเดวิดดึงอันนี้ออก ดึงอันนี้ออกจ้า ดึงอันนี้ออกซะก่อนเพราะว่า อันใดที่เฮาแบบว่าเฮาอยากเก็บไว้ สร้างเพิ่นสิแบบว่าห้างที่เพิ่นเฮ็ดบ่ระวังเสียนะคันเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด หลังจากนั้น น้องก็เก็บบางส่วนออกไปหมดแล้วจ้ะอันนี้น้องก็เก็บไปบางส่วนแล้วเดี๋ยวเอาออกไปแล้วจำได้บ่สิมีเนี้ยตั้งอยู่นี่ มื้ออื่นน้องก็จะย้ายตู้เย็นจ้ะต้องเอาของออกเบิดหลังจากนั้นย้ายตู้เย็น หลังจากนั้นเอามูลี่ออก อ่าคันสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดเร็วจ้ะแบบเร็วมากเดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่งว่าเดวิดเฮ็ดหยังมาเบิ่งปะ นั่นมา เดี๋ยวน้องจะถอดรองเท้าจ้ะเพราะว่าเพราะว่าพื้นน้องถูแล้วจ้ะถูถูแล้วหลังจากนั้นสิถูอีก อ่าตรงนี้มันบอน้องก็จะเอามาไว้ตรงนี้เลยจ้ะ ตู้เย็นมืออื่นน้องสิย้ายน้องจะมาไว้มองนี่ตู้เย็นชั่วคราวเพราะว่ากว่าสิเฮาสิได้อ่า ห้องครัวใหม่ซั่วสิเขาซั่วเขาสิไปประกอบซั่วเขาสิเฮ็ดซั่วเขาสิมาวัดน้องคิดว่าประมาณประมาณสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์ตีไปซะห้าอาทิตย์เฮาต้องมีห้องครัวจังซี้มื้ออื่นน้องสิย้ายห้องอ่าตู้เย็นมาไว้นี่น้องอ่าก็สิเอาของมาไว้ของมาไว้ของมาไว้นี่หลังจากนั้นก็อันนี้น้องก็คลุมจ้ะมันก็บ่น่าเกลียดดอกแต่ว่าเฮาคลุมมันดีที่สุดเนาะเอาพลาสติกคลุมจ้ะพลาสติกคลุมไว้หลังจากนั้นน้องก็เอาอันนี้มาที่นี่หลังจากนั้นน้องก็จะเอาอ่าพลาสติกคลุมอีกเทีนึงกลัวฝุ่นเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะงาน <laughs> เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆบอกเลยว่าเมื่อยจ้ะตั้งแต่ว่าใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเป็นความเป็นจริงแล้วจ้ะหลังจากนั้นเพิ่นก็สิอ่าเพิ่นก็สิตัดห้องครัวมาไว้ตรงนี้จ้ะตัดห้องครัวครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันมีน้ำอันนี้ท่อน้ำได้นี่ท่อน้ำท่อน้ำเก่าเราสามารถใส่ได้เอาสิ่งหลังจากนั้นต่อได้นั่นแหละเดี๋ยวน้องจะขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวต่อเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวน้องสิอัปเดตให้เบิ่งว่าบ้านเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งใดแน่เนาะค่ะเนาะอันนี้ผัดผักอร่อยบอกเลยว่าในตลาดหวานขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย